สำหรับเครื่องยนต์ดีเซลตัวนี้เนี่ยผมว่าไม่ต่างกับเครื่องยนต์ดีเซลรถยุโรปโดยเฉพาะเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ด้วยกันเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ด้อยกว่ากันเลยแล้วก็ความประหยัด พอๆกัน ยี่สิบหกจุดสาม เนี่ยผมว่าหาตัวเปรียบยากเลย นะครับ
ต้องถือว่าเป็นความใจกล้าของ Mazda นะครับที่เป็นผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่นรายแรกที่เอาเครื่องยนต์ดีเซลเข้ามาใส่ในรถเก๋งหรือว่ารถยนต์นั่งแบบนี้นะครับโดยรวมถือว่าผมว่าน่าจะเป็นรถที่ครบองค์ประกอบนะครับเรื่องของรูปลักษณ์เรื่องของดีไซน์ที่ค่อนข้างลงตัวเรื่องของเทคโนโลยีที่ให้มาครบนะครับแล้วก็สมรรถนะการขับขี่ประสิทธิภาพการขับขี่ที่น่าประทับใจครับ
All New Mazda สอง นะครับ ลักษณะของตัวรถบอดี้ที่มีการปรับขยายเรื่องของแพลตฟอร์ม ลักษณะของช่วงล่างกับการขับขี่นะฮะ เรียกว่ามีกำลังแรงบิด แล้วก็ช่วงการขับขี่ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายเพิ่มมากขึ้น ทั้งนั้นถ้าเกิดสนใจนะครับสำหรับ All New Mazda สอง เนี่ยผมว่าต้องทดลองครับ
All New Mazda สอง ที่ใช้คำว่า Clean Diesel คือหมายถึงว่าเป็นรถที่ให้ในเรื่องของความสะอาด แล้วก็แรงม้าถึง หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ส่วนในเรื่องของสิ่งที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกสบายนั้น ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างเรียกว่าครบครันเลยทีเดียวครับ
หลายๆคนที่มากันเนี่ยนะครับสามสิบกว่าคนนะครับกลุ่มกลุ่มของของผมที่มากันเนี่ย ค่อนข้างจะชื่นชอบกับอัตราเร่งอยู่ในรถเนี่ยนะครับความนิ่งความเงียบของมันเนี่ยนะครับมันเงียบดีนะแล้วที่สำคัญก็คืออย่างหนึ่งเนี่ยครับ handling ดีการตอบสนองดีไม่มีควันไม่มีอะไรต่างๆให้รบกวนใจแล้วที่สำคัญที่สุดว่าความประหยัด
แรง แต่ประหยัดใช้คำว่าใช้เชื้อเพลิงอย่างคุ้มค่ามากๆนะครับ ซึ่งอันนี้ ได้รับการพิสูจน์จากชาวยุโรปหรือทวีปยุโรปที่เขานิยมกันมานานแล้ว Mazda สอง Clean Diesel เนี่ยเป็นรถที่ให้ผลการใช้งานจริงใกล้เคียงกับสเปคที่เคลมไว้ ถือว่าใกล้มากมีรถไม่กี่รุ่นที่สามารถทำได้แบบนี้ หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ดังนั้น ต้องทำความเข้าใจและที่สำคัญคือถ้ามาทดลองขับเนี่ยคุณจะเข้าใจถึงเทคโนโลยี Sky Active ที่ซ่อนผสานอยู่ในรถทั้งคันครับ
หลังจากลองขับตัว Mazda สอง Skyactiv ใหม่เนี่ยประทับใจนะครับในการวิ่งในการขี่ที่สนุก แต่เครื่องยนต์ดีเซลนี่ก็คือเครื่องยนต์ clean diesel ที่เป็นครั้งแรก ซึ่งตลาดประเทศไทยไม่เคยมีมาก่อน มากไปกว่านี้ต้องให้คุณมาสัมผัสเองว่าเป็นรถที่จะเปลี่ยนความเชื่อคุณได้หรือเปล่าแต่เมื่อกี้นี้ผมเชื่อว่าคุณจะต้องเปลี่ยนความเชื่อครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นลองไปขับดูครับตามโชว์รูมของ Mazda แล้วก็จะพบว่าตัวตนของรถคันนี้เนี่ย ทั้งหมดถูกหลอมรวมขึ้นมาส่งผ่านมาทางพวงมาลัยถึงตัวคุณ ได้อย่าง เบ็ดเสร็จเด็ดขาดครับ